สวัสดีครับลุงดุยคร
ครับ สวัสัดีครับ
บ สวัสดีครับ อ่า วันนี้ลุงดุยกลับมาใหม่นะครับวันนี้ ก็จะมาสร้างแรงบันดาลใจลุงดุยคนนะครับลุงดุยชื่อจริงชื่ออะไรนะครับ
ครับครับร้อยตรีจำนงแสนล้อมครับ
ครับแต่ก่อนทำงานที่ไหนครับ
ที่หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษนะ
อ๋อจังหวัด
เอ่อลพบุรีครับ
ลพบุรีโอ้ครับ วันนี้ผู้หมวดมาเรียนพิณนะครับผมอ่าและคลิปที่แล้วผมลงไปก็คือ
ครับ
ลุงดุยเนี่ยก็จะให้ ให้แรงบันดาลใจในการฝึกการเล่นพิณนะครับเอาวันนี้อยากให้ลุงดุยเนี่ยให้แนวทางในการฝึกพิณสำหรับผู้สูงวัยหรือผู้สูงอายุหน่อยครับ
ครับก็สำหรับ สวทุกท่านนะครับก็ ให้ฝึกตามขั้นตอนที่อาจารย์แนะนำนะครับ สามารถที่จะเล่นพิณได้นะครับ ก็ ขั้นตอนแรกก็ หมั่นฝึกฝน แล้วก็ไม่ใช่เอาพิณไปแขวนไว้ที่ข้างฝานะครับให้เวลากับการเล่นดนตรี สำหรับผู้สูงวัย แล้ว ก็จะเป็นเอง
ครับผม
ครับ
ฝึกแบบมีขั้นตอน
ครับ
ไม่ไม่ได้ข้ามขั้น
ครับ
หมายถึงว่าตัวเองยังยังเดินไม่ได้แต่อยากจะวิ่งอย่างนี้
ครับ
อย่างนี้ไม่ได้ใช่ไหมครับ
ไม่ได้ครับต้องฝึกตามขั้นตอนที่อาจารย์แนะนำ
ครับค่อยๆเป็นค่อยๆไป
แล้วก็ ค่อยๆเป็นค่อยไปแล้วก็สวก็จะเป็นเอง
ครับผมเป็นแน่นอนใช่ไหมครับลุงหนุ่ยถ้าเกิดฝึกจริงๆจัง
นะครับ เป็นแน่นอนครับ เป็นแน่นอนครับว่าไม่ใช่ว่าเอาพิณไปแขวนไว้ที่ข้างฝาถ้ามีพิณแล้วอย่างนั้นไม่เป็นครับ
ๆไม่เป็น
ไม่เป็นครับถ้ามีพิณแล้วก็หมั่นฝึกฝนตามที่อาจารย์แนะนำ
โอ้ โอ้ลุงหนุ่ยเกษียณเนี่ย มีเวลาฝึกเยอะเนี่ยลุงหนุ่ยฝึกวันละกี่ชั่วโมงครับ
ก็ ประมาณวันละชั่วโมงถึงสองชั่วโมงครับ
โอ้โอ้เวลาอ่ากำลังพอดีครับเรามีเวลาทำอย่างอื่นด้วยเนาะครับเนาะ
ครับ ครับประมาณนั้นครับ
อ่าวันนี้ลุงหนุ่ยจะมาเล่นอ่าโชว์พี่น้อง เอฟ ซี ทั้งทุกท่านนะครับในผลงานลาย ลายภูไทยนะครับ
เออครับลายภูไทยครับ
อ่า ลายภูไทยอ่า
ลายภูไทย
ลุงหนุ่ยพร้อมยังครับ
ครับพร้อมครับ
โอ้ สุดยอด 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 อ่า ลุงดุยเป็นกำลังใจให้ อ่า พี่น้อง เอฟ ซี หน่อยครับ
ครับสำหรับสวทุกท่านนะครับ ให้มาฝึกพิณนะครับ อย่าเอาพิณแขวนไว้ที่ข้างฝาครับ ถ้ามีเวลาก็ให้หมั่นฝึกฝน สวก็จะเป็นเอง
ครับสู้ๆนะครับลุงดุยครับ
ครับ ครับสู้ๆครับ
ครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีคร
ครับครับครับสวัสดีคัรับ
บ